คุณรู้หรือไม่ว่า เรื่องเล็กๆ รอบตัว อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ Did you know? คุณรู้หรือไม่ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเมนูสามัญประจำบ้านของคนไทย ที่อร่อยจนลืมไม่ลง นั่นคือ ปลาสลิดครับ โดยเฉพาะถ้าพูดถึงปลาสลิดที่เนื้อดีที่สุด ทุกคนต้องนึกถึงชื่อของบางบ่อเป็นอันดับแรก แต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมต้องเป็นพื้นที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ทั้งที่จังหวัดอื่นที่อื่นก็เลี้ยงปลาสลิดเหมือนกัน แต่ทำไมรสชาติถึงสู้ต้นตำรับอย่างบางบ่อไม่ได้เลย คุณผู้ฟังครับคำถามที่ว่าทำไมปลาสลิดต้องบางบ่อ ไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อหรือการตลาดธรรมดาธรรมดาเท่านั้นนะครับ แต่นี่คือเรื่องราวการเดินทางของภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมาเกือบศตวรรษ ผสมผสานกับความลับทางธรรมชาติ ที่ถูกซ่อนอยู่ในดินและน้ำของอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เราเดินตลาดแล้วเห็นปลาสลิดแดดเดียววางเรียงราย ตัวปลาที่สีเข้มสวย ลำตัวเรียว และที่สำคัญทำไมมันถึงไม่มีหัว วันนี้เราจะไปเจาะลึกความลับของปลาสลิดบางบ่อกันครับ ตั้งแต่ความต่างของน้ำที่ใช้เลี้ยง ไปจนถึงเหตุผลเชิงวิทยาศาสตร์ ที่ตอบข้อสงสัยว่าทำไมหัวของมันต้องหายไปก่อนจะมาถึงจานข้าวของเราครับ ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาไขความลับนี้ไปด้วยกันเลยครับ หัวข้อที่ หนึ่ง ความจริงที่หลายคนไม่รู้ ปลาสลิดบางบ่อไม่ได้อร่อยเพราะเวทมนต์ เริ่มกันที่ความเข้าใจผิดข้อแรกครับ หลายคนคิดว่าปลาสลิดบางบ่ออร่อยเพราะพันธุ์ปลาพิเศษ แต่ความจริงไม่ใช่เลยครับ ปลาสลิดบางบ่อคือปลาสลิดพันธุ์ Trichopodus pectoralis เหมือนกับปลาสลิดทั่วไปที่เลี้ยงได้ทั่วประเทศ แต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างคือสภาพแวดล้อมเฉพาะพื้นที่นั่นเองครับ พื้นที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ มีลักษณะพิเศษคือ เป็นดินเปรี้ยวหรือดินกรดกำมะถัน และมีระบบนิเวศเป็นน้ำกร่อย คือน้ำผสมระหว่างน้ำจืดกับน้ำเค็ม สภาพแบบนี้อุดมไปด้วยแร่ธาตุและอาหารธรรมชาติจำพวกแพลงก์ตอน สาหร่าย และพืชน้ำ ซึ่งเป็นอาหารชั้นเลิศของปลาสลิด ปลาสลิดที่ได้กินอาหารธรรมชาติเหล่านี้ จะมีเนื้อแน่น สีชมพูอ่อน มีไขมันแทรกพอเหมาะ และที่สำคัญ ไม่มีกลิ่นโคลนหรือกลิ่นสาบที่มักพบในปลาสลิดเลี้ยงน้ำจืดทั่วไปครับ นี่คือตัวอย่างที่ดีของอิทธิพลของสภาพแวดล้อมต่อรสชาติอาหารครับ เหมือนองุ่นจากไร่ดีๆ ก็ให้ไวน์รสเลิศ ปลาสลิดจากบางบ่อก็ให้รสชาติที่ต่างออกไป เพราะดิน น้ำ และอาหารธรรมชาติรอบตัวมันครับ หัวข้อที่ สอง ภูมิปัญญาชาวบ้านที่เปลี่ยนปลาธรรมดาเป็นสินค้าระดับโลก แล้วชาวบางบ่อค้นพบความลับนี้ได้ยังไง เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเกือบร้อยปีครับ ย้อนไปเมื่อราวปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ในยุคที่ข้าวราคาตกต่ำ มีเกษตรกรพื้นที่อำเภอบางบ่อได้ลองเปลี่ยนที่นาข้าวที่เลิกใช้แล้วมาเป็นบ่อเลี้ยงปลาสลิด เขาไม่ได้ใช้วิธีเลี้ยงแบบสมัยใหม่ แต่ปล่อยให้ปลากินหญ้าและอาหารธรรมชาติในบ่อ ผลที่ได้คือปลาที่รสชาติดีจนคนในพื้นที่อำเภอบางบ่อและบางอำเภอใกล้เคียงในสมุทรปราการเริ่มสนใจ จากบ่อเล็กๆบ่อเดียวก็ขยายออกไปเรื่อยๆ และที่สำคัญคือ ชาวบ้านพัฒนากรรมวิธีการแปรรูปต่อยอดจากคุณภาพวัตถุดิบที่ดีนี้ครับ เขาค้นพบว่าการหมักเกลือแล้วตากแดดเพียงวันเดียว หรือปลาสลิดแดดเดียวทำให้เนื้อปลารัดตัวไม่ยุ่ย เก็บรักษาได้นาน และรสชาติหวานมันที่ได้กลายเป็นจุดขายที่ใครได้ลองก็ต้องติดใจครับ กระบวนการนี้ไม่ใช่แค่การตากปลา แต่คือการคิดค้นสูตรเฉพาะที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ทำให้ปลาสลิดบางบ่อไม่ใช่แค่ปลาแห้งทั่วไป แต่เป็นวัฒนธรรมอาหารที่มีชีวิตครับ หัวข้อที่ สาม ปริศนาหัวปลาที่หายไป ความจริงที่ไม่ใช่เรื่องตลก มาถึงคำถามที่หลายคนสงสัยกันมานานครับ ทำไมปลาสลิดแห้งถึงไม่มีหัว บางคนล้อเล่นว่าปลาอาย บางคนคิดว่าตัดเพื่อประหยัดพื้นที่ แต่ความจริงนั้นซับซ้อนและน่าสนใจมากกว่านั้นครับ การตัดหัวปลาสลิดก่อนตากแห้งเป็นขั้นตอนมาตรฐานทางวิทยาศาสตร์อาหารครับ และเหตุผลมีอยู่ สาม ข้อหลักๆ หนึ่ง เหตุผลด้านความปลอดภัย อวัยวะภายในของปลาเช่นลำไส้และกระเพาะจะอยู่ชิดกับส่วนหัวและโคนครีบอก หากไม่ตัดหัวออกการควักไส้จะทำได้ไม่หมดจด เศษอาหารที่เหลืออยู่จะเริ่มย่อยสลายตัวเอง สร้างแบคทีเรียและทำให้ปลาเน่าเสียเร็วมากครับ สอง เหตุผลด้านการถนอมอาหาร การตัดหัวเปิดช่องให้เกลือสามารถซึมเข้าไปในเนื้อปลาได้ทั่วถึง โดยเฉพาะส่วนที่หนาใกล้โคนตัว เกลือจะช่วยดึงน้ำออกจากเซลล์ ยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรีย และทำให้เนื้อปลาแห้งสม่ำเสมอ เก็บไว้ได้นานข้ามปีครับ สาม เหตุผลด้านคุณภาพ ส่วนหัวปลามีไขมันสะสมค่อนข้างมาก หากตากแดดไปนานๆ ไขมันเหล่านี้จะออกซิไดซ์ทำให้ปลามีกลิ่นเหม็นหืน การตัดหัวออกจึงช่วยรักษารสชาติและกลิ่นหอมของเนื้อปลาไว้ได้ครับ เห็นไหมครับ การที่ปลาสลิดไม่มีหัวไม่ใช่เพราะมันอาย หรือเพราะผู้ผลิตอยากประหยัด แต่เป็นภูมิปัญญาในการถนอมอาหารที่คิดค้นและทดลองมาจนได้สูตรที่ดีที่สุดครับ เพื่อให้คุณได้กินปลาที่ปลอดภัยและอร่อยครับ หัวข้อที่ สี่ GI หรือ Geographical Indication ไม่ใช่แค่ตราสัญลักษณ์ แต่คือการรับรองความพิเศษ เมื่อปลาสลิดบางบ่อมีชื่อเสียงมากขึ้น คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า ปลาสลิดที่เรากินเป็นของแท้จากบางบ่อจริง ๆ ครับ นี่คือจุดที่สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ Geographical Indication เข้ามามีบทบาทครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปลาสลิดบางบ่อได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI อย่างเป็นทางการครับ นั่นหมายความว่ามีการกำหนดมาตรฐานชัดเจนว่า ต้องเป็นปลาสลิดสายพันธุ์ Trichopodus pectoralis ต้องเลี้ยงในบ่อดินธรรมชาติในพื้นที่อำเภอบางบ่อและบางอำเภอใกล้เคียงในสมุทรปราการ และต้องผ่านกรรมวิธีการแปรรูปแบบดั้งเดิม คือหมักเกลือตากแดดครับ ตรา GI นี่แหละครับ คือการันตีว่าคุณกำลังกินปลาสลิดจากแหล่งที่มาที่พิเศษจริง ๆ ไม่ใช่ปลาจากที่อื่นที่นำมาตากแล้วแปะชื่อบางบ่อนะครับ และที่น่าสนใจคือ การรับรอง GI ไม่ได้แค่ปกป้องผู้บริโภค แต่ยังสร้างรายได้ให้ชุมชน ช่วยรักษาภูมิปัญญาดั้งเดิม และสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าท้องถิ่น จนสามารถส่งออกไปต่างประเทศได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น หรือประเทศในอาเซียนครับ หัวข้อที่ ห้า คุณค่าทางโภชนาการและข้อควรระวังเพื่อสุขภาพ แม้ปลาสลิดจะอร่อยและมีประโยชน์ แต่เราก็ต้องบริโภคอย่างรู้เท่าทันครับ ในแง่ของสารอาหาร ปลาสลิดเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี และมีกรดไขมันโอเมก้า สาม ที่มีประโยชน์ต่อการทำงานของสมองและหัวใจครับ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องระมัดระวังคือโซเดียมครับ เนื่องจากกระบวนการทำปลาสลิดแดดเดียว ต้องใช้เกลือในปริมาณที่เข้มข้นเพื่อถนอมอาหารครับ สำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตสูง หรือผู้ที่ต้องดูแลเรื่องการทำงานของไต ผมแนะนำว่าควรทานในปริมาณที่พอเหมาะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวต่อมื้อก็เพียงพอครับ และเคล็ดลับเล็กๆสำหรับใครที่อยากลดความเค็มลงอีกนิดนึง ก่อนนำไปทอดให้ลองล้างน้ำสะอาดทิ้งสักหนึ่งรอบ หรือนำไปแช่น้ำอุ่นสักครู่ แล้วผึ่งให้แห้ง จะช่วยลดปริมาณเกลือที่เกาะอยู่ที่ผิวปลาได้ โดยไม่เสียรสชาติครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราได้กระจ่างแล้วนะครับว่า ปลาสลิดบางบ่อไม่ใช่แค่ชื่อที่เรียกกันเล่นๆครับ แต่คือผลผลิตจากความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศน้ำกร่อย และภูมิปัญญาในการแปรรูปที่น่าทึ่งครับ การได้รู้ว่าทำไมต้องเลี้ยงที่บางบ่อ หรือทำไมปลาต้องไม่มีหัว จะช่วยให้เราเลือกซื้อและบริโภคได้อย่างมีอรรถรสมากขึ้นครับ และเวลาที่เลือกซื้อปลาสลิดให้มองหาตราสัญลักษณ์ GI หรือเลือกจากร้านที่มั่นใจได้ว่าใช้ปลาจากบ่อดินธรรมชาติจริง ๆ นะครับ ครั้งหน้าเมื่อคุณเห็นปลาสลิดแดดเดียวทอดสีเหลืองทองวางอยู่ตรงหน้า ลองนึกถึงเรื่องราวการเดินทางจากบ่อดินน้ำกร่อย มาสู่จานของคุณดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่าปลาสลิดคำนั้นอร่อยกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ Did You Know? คุณรู้หรือไม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราเล่าไปจะช่วยให้คุณผู้ฟังคลายความกังวล และใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้นครับ อย่าลืมนะครับว่าการรู้เท่าทันคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตของเราครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า พร้อมเกร็ดน่ารู้ที่จะทำให้ชีวิตประจำวันของคุณง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้นครับ สวัสดีครับ